พอทำสระน้ำเสร็จแล้วพี่มินตาบอกว่าก่อนที่จะมาเล่นได้เนี่ยต้องเช็คชื่อก่อน คือการทาดินสอพองแบบนี้เลย
แห้งกรอบไปหมดแล้วตอนนี้
ตายห่า
เป็นไงพี่
ไม่ไม่เข้างานได้ไหม
เช็คเช็คมันเช็คก่อนเช็คก่อนเร็วๆแต่ใดๆก็คือทุกคนไม่รอดอยู่ดีค่ะ เอาดีตอนแรกโมก็ไม่ใช่จะรู้นะว่าการเช็คชื่อมันเป็นแบบนี้ แต่พอเห็นพี่มินตาทำคนแรกเท่านั้นแหละ อ๋อสะดุ้งสะเดือนเลยรู้เลยมันคืออะไร
ตอนนี้เหมือนหุ่นพยนต์อะเริ่มกรอบแล้ว
หน้าแตกหมดแล้วเนี่ย
เออ นี่หน้าแตกของจริงอ่ะ
นิยามคำว่าหน้าแตกของจริง โอ้โห แล้วบอกให้นะ กว่าจะลากพี่ไนท์มาเช็คชื่อได้เนี่ยยากมาก นางวิ่งหนีรอบบ้านเลยอ่ะ เพราะว่าไม่อยากมาเช็คชื่อ
พี่โมมามา
ไปดีแล้ว น่ากลัวมากหนีก่อนหนีเข้าบ้าน แล้วประเด็นคือจะไม่ให้โมหนีได้ไงอ่ะ ก็ดูสภาพทุกคนตอนเสร็จแล้วดิ แต่ละคนอย่างกับโกเทโยม บางคนก็เหมือนลูกไข่มดแดงมั่งละรับสภาพตัวเองไม่ได้เลยว่ะ แต่ใดๆก็คือไม่สามารถรอดได้ค่ะ โมก็เลยกลายเป็นคนที่โดนเยอะที่สุดในนี้เลย แล้วประเด็นคือไอ้ดินสอพองเนี่ยเลอะบ้านโมเต็มไปหมดเลยค่ะ พอทำเสร็จแล้วก็มาถามมินตาว่าไหนมันคือการเช็คชื่อแบบใด
เราปะเราทำเราทาแป้งทำอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหนจะสอบสอบอะไร
อยู่ๆก็พากันงงเลยพี่มินตาบอกว่าปะแป้งทำไม จริง ๆ แล้วอันนี้คือคลิปเบื้องหลังของพี่มินตาค่ะทุกคน ก็คือโดนพี่มินตาหลอกกันทั้งก๊กนี่แหละ สภาพทุกคนก็คือออกมาพร้อมทอดมากอะและแล้วตอนนี้พวกเราก็เช็คชื่อเสร็จแล้วนะคะ ไหนพร้อมที่จะลงสระหรือยัง ประเด็นคือสีหน้าแต่ละคนไม่สบอารมณ์เลย มันไม่รู้ควรดีใจหรือจะเสียใจกันแน่เนี่ย
คลิปนี้มีผู้หญิงกี่คน
ไม่ต้องทำก็มึงก็ยืนเฉยๆคลิปนี้เป็นผู้หญิงกี่คนคือเต้นเฉยๆอ่ะหนึ่งสอง